แจกสูตรแกงอ่อมหมูสามชั้น เมนูนี้รับรองว่าซดน้ำกันคล่องคอมาก สำหรับคนชอบอาหารอีสานก็ต้องจัดการลงมือทำเลยล่ะ หรือใครที่ไม่เคยทานก็ลองดูค่ะ ขั้นตอนแรก เตรียมครกใส่หอมแดงลงไป ตามด้วยพริกแดง ตะไคร้ซอย จากนั้นก็โขลกส่วนผสมทั้งหมดให้แหลกละเอียดดีค่ะ โขลกไปเรื่อยๆจนหยาบได้ที่ก็นำไปพักไว้ นำน้ำเปล่าใส่ถ้วย ตามด้วยเกลือ จากนั้นก็นำมะเขือเปราะมาหั่นเอาขั้วมะเขือทิ้งค่ะ หั่นแบ่งเป็น4ส่วนแล้วนำไปแช่น้ำเกลือ การนำมะเขือเปราะไปแช่ในน้ำเกลือจะทำให้ผิวของมะเขือไม่ดำจ้านำบวบมาหั่นแฉลบเป็นชิ้นพอดีคำ เมื่อหั่นจนหมดแล้วก็นำไปพักไว้ค่ะ นำฟักทองมาหั่นเป็นชิ้นเท่าๆกัน หั่นไปเรื่อยๆจนหมดเลยนะ เมื่อหั่นเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน นำกะหล่ำปีมาหั่นแบ่งส่วนเท่าๆกัน จากนั้นก็หั่นแบ่งครึ่งให้พอดีคำค่ะ แล้วนำไปพักไว้ นำผักชีลาวมาหั่นเป็นท่อนเท่าๆกัน แล้วนำไปพักไว้ก่อน ต่อไปเป็นใบแมงลัก มาเด็ดเอาเฉพาะในส่วนของใบทั้งหมดค่ะ เด็ดไปเรื่อยๆจนหมดเลย แล้วก็นำไปพักไว้ค่ะ ต่อไปหมูสามชั้นนำมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ หั่นไปเรื่อยๆจนหมดเลยนะ เมื่อหั่นเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ค่ะ มาขั้นตอนการทำแกงอ่อมกันเลย ตั้งหม้อใส่น้ำมันลงไป ตามด้วยส่วนผสมที่โขลกเตรียมไว้แล้วค่ะ ผัดให้ส่งกลิ่นหอม จากนั้นก็ใส่หมูสามชั้น ผัดให้หมูสามชั้นสุกค่ะ พอได้ที่ก็ใส่น้ำเปล่าลงไป จากนั้นก็ต้มไปเรื่อยๆ แล้วค่อยๆตักฟองออกค่ะ ใส่ผักที่เราหั่นเตรียมไว้แล้วลงไปอย่างฟักทอง มะเขือเปราะ แล้วคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เมื่อผักเริ่มสุกก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำปลาร้า น้ำปลา แล้วคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ เอาให้เข้ากันดีเลยนะ กลิ่นหอมมาก เจนี่ชักหิวแล้วสิ ต่อไปใส่กะหล่ำปีลงไป ตามด้วยบวบ ใบแมงลัก และผักชีลาวค่ะ คนให้ส่วนผสมสุกทั่วกันดีนะ เมื่อได้ที่ก็ตักใส่ถ้วยที่เตรียมไว้เลยค่ะ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟเมนูแกงอ่อมหมูสามชั้น สูตรของเจ๊ถึงเครื่องอีสานแท้แน่นอนค่ะ รสชาติก็ครบรส อย่ารอช้าไปทำตามเจ๊กันได้เลยค่ะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ